านุภาพ เพราะอธิษฐานไม่ขอเกิดเป็นราชธิดาของเวสสันดรเนี่ย นะ มัทรีกลับชาติเป็นพิมพา เวสสันตโรราชา เวสสันดรกลับชาติเป็นเรา พุทธเจ้ามีสัพเพปริสาข้าทาสของพระบริวาร คือญาติโยมพุทธศาสนิกชนคนดีทั้งหลาย ตามลำดับชั้นบารมีไม่เท่ากัน นั้นต้องสร้างความดีต่อไป ความดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอง อ่ะ ทีนี้ก็เกรงใจญาติโยม ท่านเจ้าครู จะต้องจบภายในเวลาอีกสักสิบนาทีนี้นะ
ครับผม
ลาญาติโยมเป็นภาษาไทยสักนิดหนึ่งห้านาที เดี๋ยวผมห้านาที
ทำแล้วโยมจ้า ต้องลาคุณโยม ไปก่อน จะจากคุณโยมไป หัวใจ เมียสะท้อนมันพระเวสสันดรจากแม่บุตร สเตียงกลับหน้า พระสั่งกลับหลัง มาลา เมื่อจะ มา ทั้งสองจะลา โยมวันนี้นะถ้าโลกไม่เวียนสององค์ ให้เปลี่ยนราศี ตะบุญ สององค์เมียคงจะคุ้มประโยมไล่ไป จะจำที่อยู่ทับหน้าวัดปากน้ำเขาไว้ จะจำฝังใจ ไปทวงชีวิตจะไม่ลืมหนทางที่จะมา กุฏิศาลา ไม่ขอลืมเลยถึงลืมจะคิดนะถึงผิด จะถามชื่อเสียงเรียงนามคุณโยมมาผู้ฟังนี่เอ๋ยบอกเรา จะเลยเมื่อก่อนจะลา จะจากโยมไป หัวใจ แม้จะขาดจะจากโยมไป หัวใจ จะขาดจะขอ รถกลับวัด สุวรรณารามสักยี่สิบบาท